สวัสดีครับเกาะกลางกินวันนี้มาถึง Iconsiam ครับ แล้วก็มาที่ร้านกาแฟ ARABICA ครับผม วันนี้เนี่ยเห็นเขามี product ตัวใหม่ออกมา เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่ามันคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไอซ์ลาเต้
เป็นไอซ์ลาเต้หนึ่งครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
หมูเอาอะไร มีไอศกรีมด้วยใช่ไหม
ไอศครีมครับลูกค้าจะมีเป็นตัวเป็น soft cream จะมี2ไซส์ครับ อันนี้จะ95แล้วก็อันนี้150ครับผม แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นตัวอะโฟกาโต้ตัวนี้จะเป็น
อืม
soft cream เหมือนกันแต่ว่าราดด้วยช็อตครับ ราดด้วยช็อตกาแฟท็อปปิ้งครับ
อ๋อ
อ๋อแต่ตัว soft cream เป็นกาแฟหรือว่าเป็นนมพี่
เป็นกาแฟเลยครับครับเป็นกาแฟอยู่แล้ว
อ๋อเป็นกาแฟเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ
หรือเปลี่ยนเป็นกาแฟเปลี่ยนเป็นไอศกรีมสองอันไหม
ได้แล้วแต่หมูเลย
พี่เปลี่ยนได้ไหมเป็นไอศกรีมสองอัน
ได้ฮะได้ฮะ ก็จะเป็นตัว soft cream
อืม
หนึ่งแล้วก็อะโฟกาโต้หนึ่งนะครับ
ใช่
soft cream นี่เป็นไซส์ไหนดีครับไซส์นี้เลยไหม
ใช่ครับ เอาไซส์ใหญ่ทั้งคู่เลยครับ
ได้
ก็วันนี้สั่งนะครับไอติมเนี่ยจะมี2แบบด้วยกันนะครับที่เมื่อกี้น้องอธิบายคือแบบ soft cream นะครับแล้วก็เป็นอะโฟกาโต แล้วก็ส่วนไซส์เนี่ยก็จะมี2ไซส์ด้วยกันก็คือไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่แต่ถ้าเป็นอะโฟกาโตจะมีแต่ไซส์ใหญ่อย่างเดียวใช่ไหม
สองรายการจะเป็น 335 บาทครับ
ครับผม โอเคครับโอ้น้องเขาก็หน้าตาดีอยู่แล้วครับผมที่ร้านนี้คัดหน้าตา <laughs> เออลืมถามเลยไอติมนี่มันมานานยังครับ soft cream นี่มานานยังเอ่ย
เพิ่งมาวันนี้วันแรกครับ
เพิ่งมาวันนี้วันแรกเลยครับ
วันนี้ขายวันแรกเลยครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ อันนี้ก็ได้มาประเดิมนะครับผมเดี๋ยวก็จะได้ลงคลิปให้ดูกันนะครับ
165บาทตอนหมายเลข 79 นะครับ
นี่ครับ เจ้าเครื่องชงกาแฟของเรา และนี่ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับผม นี่ วันนี้วันแรกครับ วันนี้คือวันที่ อะไรเนี่ย22 มกราคมเดี๋ยวเราไปชมกันครับผมนี่ ตื่นเต้นครับเขาบอกเป็น soft cream รสกาแฟเลย ได้มาแล้วครับกาแฟเขาเรียกว่าอะไรนะกาแฟ soft cream ของ ARABICA ครับผมเป็นกาแฟ เป็น soft cream รสกาแฟนะครับผมสั่งมา2แบบด้วยกันก็คือเป็นแบบ soft cream ธรรมดากับอีกแบบหนึ่งคือเป็น soft cream affogato หรือที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น soft cream ผสมกับ ตัวช็อตกาแฟด้วยเองหน้า นะครับผมก็จริงๆเพิ่มแต่งนิดนึงได้ด้วยกาแฟอีกช็อตหนึ่งด้วยผมว่าก็คุ้มอยู่นะครับผมส่วนวิธีการกินของตัวอะโฟกาโต้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าให้ราดแบบนี้ลงไปนะครับผมก็ขอราดเลยละกันเนาะ นี่ <laughs> อ๋อมันก็จะได้ความแบบร้อนๆเย็นๆผสมกันนะครับ เรียบร้อย ขออาวุธหนะครับ นี่เรามีผู้ช่วยมาแจกอาวุธกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอชิมของอะโฟกาโต้ก่อนนะครับรสชาติเป็นยังไง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เข้มข้น มาก แล้วก็เวลามีกาแฟเนี่ยมันเหมือนกับมีความขมเพิ่มมาครับ หอม อ่ะผู้ช่วยครับเอาไปเลยครับ อีกอันนึงเดี๋ยวเป็นกาแฟ soft cream เฉยๆเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ถ้า soft cream เฉยๆเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนไอติมรสกาแฟ มีความหวานหอมมันนะครับแต่ว่า มันจะหอมสู้ไอตัวอะโวคาโดนี่มีกาแฟเพิ่มไม่ได้ซึ่งตัวนั้นเนี่ยผมชิมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบไอตัวอะโวคาโดมากกว่ากินแล้วรู้สึกว่าแบบมันมีความขมเพิ่มขึ้นมานะครับถ้าคนที่แบบชอบความหวานแบบไอติมปกติธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยก็เป็นตัวนี้ก็เพียงพอแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ชอบ แบบความหวานแล้วก็มีความหอมของกาแฟเพิ่มขึ้นผมแนะนำครับเป็นอะโวคาโดก็คือเพิ่มตังค์ขึ้นมาอีกประมาณ35 บาทได้ไอติมขนาดที่ไซส์เท่ากันและได้กาแฟเนี่ยนะครับผมเป็นขนาดตัวนี้ไซส์เนี้ยมาอีกช็อตหนึ่งนะครับผม ก็เกาะกลางกิงเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ วันนี้วันแรกเลยตื่นเต้นรีบมาเลยอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวกินให้ดูก่อนนะครับ กินแล้วไม่ อ๋อ ขออีกอันมันไป นี่ครับเห็นไหมฮะมันก็จะมีกาแฟเนาะ แต่ว่าอันนี้จะละลายเร็วนิดนึง แต่โดยส่วนตัวแล้วผมว่าแบบที่เป็นมีกาแฟเนี่ยหอมกว่า ชอบอันไหนมากกัน ต้อง
ชอบอันนี้
ใช่ไหม โอเคโอเค
ไม่เขากินได้กินได้พอแล้ว
คืนก็ได้ อ่ะ รีบมาครับตอนนี้เนี่ย คนยังไม่เยอะเพราะว่า คนยังไม่รู้นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับARABICA ไม่ได้มีดีแค่กาแฟครับไอติมก็อร่อยด้วย สวัสดีครับ อ๋อลืมไปถ้าเกิดเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดถูกใจนะครับผมช่วยฝากกด Subscribe นะครับผมแล้วฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับกดกระดิ่งกิ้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 ง นะครับผม
กดไลค์กดแชร์
วันนี้ครับผมกดไลค์กดแชร์อ๋อมีลืมไป ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบาย